百戦錬磨の見た目はそうこう行ったり来たりのイランド中、あいつもこいつもみんなで集まれ聖者の行進 one two three。
กราบสวัสดีทุกคนที่น่ารักกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาจำลองการ เล่นแบบสัตว์หรือจำลองการเล่นแบบ จำลองการสัตว์เป็นสัตว์นะคะเออพูดไม่ถูกก็ ก็เออ ก็เดี๋ยวเราแปลงร่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราสอนเอาด้วยเราสอนฝั่งนี้ก็คือเราจะสอนเอาตัวเออแป๊บนึงนะตัวเนี้ย ก็คือเราจะสอนเอาหมาป่า หมาป่าวะหมาป่ามีปีก
เบาเสียงต่อว่ะเสียงต่อดังกว่าคนอื่น
ใช่ หมาป่ามีปีก
ไอ้แก่เอ้ยเบาๆหน่อย
ที่จริงอ่ะมันจะเป็นจิ้งจอกก็เป็นไม่ได้มันจะเป็นหมาป่าก็เป็นไม่ได้ไม่รู้มันเป็นตัวอะไรนะคะ เออที่จริงมันก็เป็นหมาป่าผสมจิ้งจอก เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวเราก็เราสอนเอาเลยนะคะแบบแรกเนี่ย ให้วิ่งตามเราบอกมาเลยนะไม่วิ่งตามเรามาเลย <laughs> วิ่งตามเรามาเลยนะคะ ก็เข้ามาในต้นไม้นี้ค่ะ เป็นนึงนะคะเข้ามามันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะ
แล้ว
ถ้าทุกคนเนี่ยเก็บไข่อีสเตอร์ถ้าใครเห็นไข่อีสเตอร์ก็เก็บไปเลยนะคะมันอาจจะมีสิทธิ์ได้ตัวที่เราใช้อยู่นะ ก็คือ นั่นอะตรงนั้นนั่น ก้อนดำๆนะ <laughs> มันไม่ใช่ก้อนดำๆอ่ะ คนคะเราเก็บไม่ทัน <laughs> เราโดน พูดคำหยาบก็ไม่ได้เราโดนกินไปแล้ว เก็บไม่ทันนะคะขอโทษนะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะ สอนว่าฟาร์มเรื่อยๆนะคะ ก็แบบนี้ก็มี
รอโวโลโหลดเสร็จก่อนดิ
อ่ะ อย่าง อันดับที่สองก็คือให้ทุกคนไปเก็บกล่องสมบัติแล้วก็จะมีสิทธิ์ได้
เอ อกำลังโหลดอยู่ได้ไปตั้งนานอุตส่าห์ลบ
ตัวละคร
เพื่อเกมนั้นเพื่อเกมเดียวแล้วที่สุด
มีสิทธิ์ได้ตัวละครเราพูดแล้วนะ
กูก็
ขณะ กล่องนั้น
โหลดได้แล้ว
ถ้าบอกว่าทุกคนได้แบบ เนี่ยมันก็จะเป็นตัวแบบนี้เลยเหมือนกระต่ายเออแต่เราได้เป็นเออนั้นหมาป่าไม่ปีกนะคะ
หนูจะตั้งใจเล่นมากขึ้นครับ
แบบ กล่องนั้นก็มีอยู่แล้ว ถ้าบอกว่าทุกคนไม่ได้ก็ไม่ต้องอารมณ์เสียก็ได้นะคะเพราะว่า
โอเคครับพี่ เออเออ
มันก็คือดวงของพวกคุณนั่นแหละ
เออ เออเออ
เราก็ไม่
เออ
เราก็อธิบายไม่ได้แล้ว
เออ มาดิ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 
อ่ะฮะ
เออชิบหายแล้วเชี่ยแม่ง
โอเคค่ะทุกคนอันดับที่สี่แล้วก็มาตีหุ่นนะคะ
ไปไม่ดีต้อง
ตีหุ่นแล้วก็จะได้เลเวลเห็นไหมขีดสีม่วงๆแหละ
โอ้ย
คือเวลที่กำลังจะอัพของคุณนะคะ แล้ว มีหลายอย่างเลย แล้วนะ ก็ถ้าใครเลื่อนรถเนี่ยก็มาเก็บแอปเปิลกินก็ได้นะคะเนี่ยแอปเปิลเก็บกินได้นะคะแล้วก็มันจะเพิ่มเลือดให้นะคะ
กวนตีนออก เออ
อือฮึ
เออเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อีกอย่างที่เท่าไหร่แล้ววะอย่างที่ห้าอย่างที่สี่นั่นแหละเอออย่างที่ห้าก็คือแป๊บนึงนะ
เชี
มีหลายอย่างเกินอธิบายไม่ถูก
ยบล็อก โก้
ก็อย่างที่ห้าก็ เออแป๊บนึงขอคิดก่อน
ไอชิดีดอกนี่
อย่างที่ห้าก็คือสามารถขี่สัตว์ได้นะคะ
ไข่
ก็เราไม่อยากขี่เราเป็นคนที่แบบว่าไม่ชอบขี่อ่ะเออ แล้วอย่างที่หกอ่ะ
อืมอืม
เราก็จะอธิบาย
อืม
ถ้า
อืม
ไปนะ
เอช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 
ก่อน ถ้าทุกคนอยู่ด้านนอกเนี่ยมันก็จะไม่มี safe zone ให้นะคะแต่ถ้าทุกคนอยู่ด้านในมันจะมี safe zone ให้นะคะ พอทุกคนอยู่ใน safe zone เนี่ยก็จะไม่สามารถมีใครตีคุณได้แล้วคุณก็จะไม่สามารถตีคนก็ได้
ไม่ได้โดดลงตู้ไม่ได้โดดลงตู
อ่ะพอเราออกมาจาก safe zone คุณก็โดนตีได้นะคะ
้
อ่ะ
สวัสดีครับใครวะ
เฉพาะ คนกาดเนี่ยเราจะให้อยู่ใน safe zone นะแล้วเราเพื่อแล้วก็มาตีหุ่นถ้าใครไม่อยาก มาตีหุ่นอยากไปที่อื่นก็แล้วแต่คุณเลยนะคะเพราะเราก็ไม่ใช่แอดมินหรืออะไร
ไปพากเสียงไกลไป ไปไกล โอเคได้แล้วครับน้อง
ก็
โอเคโอเค
อย่างที่เจ็ดมันก็จะบอก
เออ
อืม
เออเออมึงไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเลย
แป๊บนึงนะคะ มันก็จะมีบลอสด้วยนะคะบอสดิ <laughs> มีบอสด้วย อือฮึ
มึงอะเหลี่ยม
เราจำได้นะคะว่า
ไอ้แก่ต่อ
มีบอสมังกรอยู่แถวๆนี้ มีไหมนั่นไงบอสมังกรนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปกันโลด เดี๋ยวเราจะไปทำให้เลือดลดนะคะ
เมื่อกี้ใครเรียกชื่อกูพี่นนท์อ่ะ
แล้วหนึ่งเจอของดี <laughs> โอเคงั้นเราก็จะเอ่อไปไปบอกไปทำให้เลือดลดนะคะแล้วเราก็จะกินแอปเปิลให้ดู
ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
อ่ะให้เลือดลด นี่นะคะ ที่จริงอ่ะบอสก็ตีได้ บอสตีได้แต่ว่ามันตียากนะคะ ก็ คนที่บอกว่าเพิ่งเล่นใหม่ๆแล้วก็ไม่อยากให้ตีหรอกนะโอเคเราเลื่อนลดเหลือครึ่งแหละเดี๋ยวเราจะไปกินแอป
หน้ามันชอบเลยสัส
เปิลให้ดู <laughs> วิ่งช้ามาก เลือดฉันจะเต็มหมดแล้ว คือที่จริงอะก็ปล่อยไว้บอกไม่ต้องกินก็ได้นะคะ แต่สำหรับเรา กินนะ เนี่ยพอมา ติดเห็นไหมเลือดมันก็จะขึ้นมาเพิ่มมาเลย อ่ะ ที่จริงอ่ะเราไม่ได้แบบเลื่อนเพิ่มทีเดียวด้วยแอปเปิลนะคะเราไปเก็บไข่อีสเตอร์นะแล้วมันก็จะเพิ่มเลือดให้เองเลยอุ้ยเจอเพลงว่ะเฮ้ยเธอเฮ้ย เราเจอเพลงว่ะงั้นเต้นเลย
Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block it, eh, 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 block it, eh, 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 block it, eh, eh.
ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วเดี๋ยวอัดคลิปไม่เสร็จแบบนี้ โอเคงั้นเราก็จะไปอันนี้ อย่างที่ เออ มีหลายอย่างเลยก็ ที่จะมีหลายอย่างน่าจะหมดแล้วแหละมั้งนั่นแหละ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องเวซี่หรือช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ รักนะคะ จุ๊บจุ๊บ